เนี่ยตามก็ได้ครับ ขอนะ โอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับอยู่กับผม The Chicken ครับถ้าใครหลงรัก eFootball เราคือมิตรสหายด้วยกันครับถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ โอเคครับเราวันนี้เรามีอยู่200ทองครับมาเปิดแพทบาร์เซโลนาครับผมใช้ไปแล้ว100ทองครับมาดูครั้งที่1อยู่ที่อิเนต้า1ครั้งครับไล่ดู skill ให้หมดเลยครับ อิเนต้าครั้งที่2ก็ไล่ดู skill ครับผมอิเนต้าเราจะดูกัน3ครั้งนะครับดู skill ให้หมดทั้ง3ครั้งเลยนะครับผมเราจะเน้นหน่อยครับครั้งนี้เพราะว่าเรามีแค่100ทองครับโอกาสเพียงครั้งเดียวนะครับผมโอเคไล่ดูอิเนต้าไปเลยครับผม จากนั้นมาที่มาราโดน่าครับผม1ครั้งครับผมเราไปที่โยนครับครั้งที่1ไล่ดู skill นะครับผม แล้วก็ครั้งที่2ครั้งที่3ไม่ต้องดูครับผม กดเข้าไปดูเฉยๆครับผมครั้งที่2ครับผม ครั้งที่3ครับ โอเค แล้วไปที่ต่อด้วยผู้รักษาประตูครับ ก็ ครั้งที่1ครับไล่ดู skill ให้หมดครับ โอเคจากนั้นเราไปที่อีเนต้านะครับผมแล้วก็ไล่ดู skill ให้หมดเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผม เราต้องเน้นหน่อย เพราะว่าเรามีเพียงแค่100ทอง โอเคเราไป หลอกซื้ออีก4ครั้งครับผม ครั้งที่5ไม่ต้องรีรอกดเลยครับผม โอเคไปครับผม เป็นยังไงครับสีชมพูอีกแล้วครับผมโอ้โหเน้นๆครับทองเดียวสุดท้ายของผม แตกไปเลยครับผมโยฮันครับแน่นอนครับเท้าขวาแบบนี้ โอเค ครับผม ยังไงใครที่ดูมาถึงวินาทีนี้ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผมโอเคบ๊ายบายครับ